สวัสดีครับ อยู่กับช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ซุนเฮงพลาซ่าศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้เราก็สิไปซื้อของนะครับผม แต่ว่าอันนี้เราสิมาย่าง เราสิมาซื้อหยังนี่ชั้นบน
ฮะ เฮ้ย
เออเราเดินดูก่อนนะครับผม ซื้อกีตาร์ให้ประกาศหรือเปล่าบ่แม่นนะครับ <laughs> ย่างมังกรครับ เพราะว่าวันนี้จะไปซื้อของไปทำบุญพรุ่งนี้นะครับผมอยู่วัด ก็คือสังฆทานนะครับผม ของสังฆทานนะครับผมสิเอาไปเฮ็ดบุญอื่น เราก็ย่างลงคือเก่านะครับ เอาขึ้นเพื่อสิมาถ่ายคลิปนะครับผม ลงมาเลยลงมาเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศ ลงบันไดเลื่อนนะครับ ขี้แร่ขี้แร่บ่ <laughs> อันนี้เราก็เป็นหนุ่มหล่อหนึ่งวันนะครับผม <laughs> อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับผมก็อันนี้มาซื้อของเพื่อสิไปเฮ็ดบุญนะครับผมเพื่อสิได้บ่มีเรื่องหยังคาใจนะครับผม อันนี้ก็จะลงไปชั้นล่างนี้ก็คือจะซื้อพวกแบรนด์พวกอันนี้ขึ้นว่าสิไปเบิ่งห้ามถ่ายเด้ออันนี้ห้ามถ่ายอันนี้เอากล่องธรรมดากล่องธรรมดา แล้วก็
มาอะไรใส่ดิ
ของศรีสะเกษเหรอ โอ้ยเนาะอยู่นี่น่าจะไม่มีนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะครับผม ตัดไปตอนนั้นเลย
ถอดไม่ออกไปเอาหนูวางก็ได้นะลืมไปว่าทำคนเดียว
เอาชุดเดียวนะคะ
ครับผมชุดเดียว
เท่าไหร่
270 บาทค่ะคิดให้250 บาทค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ที่ ตรงข้ามกับ หลังสถานีครับผมหลังสถานีรถไฟ
250ค่ะ
สถานีรถไฟนะครับฮะ ยังเกาะ โอ้ยเนาะ หามึง จะไปทำบุญพรุ่งนี้ ซื้อชุดเดียวครับเพราะว่าเฮ็ดประกอบ
ขอ50 บาทขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วเราจะไป เดิน ถนนคนเดิน EP ต่อไป
ไปกัน
ยัง
เนี่ย
ขายมันครบ8 นาทีสิ ซื้อของยังเลย
ไหว ตู้นะแข่งกู
ต่างไปทางไหน ซื้อวันนี้ว่าจะทำกรอบพระนะครับแต่ว่าหันใส่หนา วันนี้ว่าจะทำกรอบพระนะครับผมแต่ว่า ไม่ได้ทำนะครับผมเพราะว่าร้านไม่เปิด น่าจะทำ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้น่าจะได้เข้าเมืองอีกคิดว่า
คิดว่า
ที่ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าเดี๋ยวเวลาพูดมันพูดไม่ได้ยินชัดนะครับ ต้องถอดออกก่อน
ประสบปัญหาตอนนี้คือไม่
อันนี้คือในเมืองศรีสะเกษ
แบตหมดนะครับ ไม่แบต
แต่มันทนมากเลยนะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ชาร์จเลย <laughs> ใช้มันตลอดนะครับ
ตรงไปตรงไป
ไป แม่นบอกพี่
เออ ไอ้คนในพื้นที่จริงไหมนี่ ที่เก่าเท้าอยู่บขสเท่าไหร่
เราจะไปถนนคนเดินเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ บิ๊กซีครับผมเพราะว่าจะไปทำ ธนาคาร อะไรวะไทยพาณิชย์
เปิดแค่นี้
ไทยพาณิชย์นะครับ เดี๋ยวบัญชี
เนี่ยธนาคารอิสลาม ธนาคารอิสลาม ขวาไหลซ้ายดิโอ้
ขวา
ขวาดีกว่า
นี่ครับถนนศรีสะเกษเราต้องวิ่ง ออกก่อนหมู่ เพราะว่าทางมันสวนกัน
ปล่อยไฟแดงพร้อมกันไหม
อันนี้คือซุนเฮงพลาซ่านะครับนี่ผมไม่เห็นเขียวอยู่นี่นะครับ คลินิกที่ผมมาทำ แรงว่ะ โอ้ย
สาว
ประกอบ
เอ๊ะเฮ้ยมาแค่เลยกู มาแค่เลย
อะไรนะ
ฮะ
แต่มึง
ยังเลย
เหลือดอก พอกลับได้ สิ้นละแม่ รับเก่งอยู่ไหม ครับผมคลิปนี้ก็ เดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็ อยู่ในเมือง
เอาไปแม่
จะลอยยังวะ เดี๋ยวจะให้ไปดูร้านหมูกระทะที่ผม เคยขายนะครับผม ดู อยู่ที่ ถนนคนเดิน มันจะมีสองร้านนะครับผมอยู่ที่ตลาดเจริญด้วยนะครับ ว่าศรีสะเกษว่าต้องขอซอยนี้ ครับผมคลิปนี้ก็ น้ำบทจบเพียงเท่านี้นะครับผม โอ้มันอยู่ข้างหน้านู้นนะครับ พี่เปาโทรมาครับแต่ว่ายังว่าเนี่ยเราขับรถอยู่ โอ้ย ยังไง เอาตัดดิ มันจะขาด ครับผมคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ ลาไปก่อนครับเจอกัน EP ต่อไป